Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบวิชาสามัญครับเก้าวิชาสามัญปีล่าสุดคือปี หกสาม นั่นเองเนาะ วันนี้เราถึงคิวข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ ข้อ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ นั่นเองเนาะ เหมือนเดิมครับ ย้ำเป็นประจำทุกครั้งครับ ถ้าใครยังไม่มีเอกสารเนาะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าดูใน Facebook ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนครับ ถ้าดูใน YouTube ครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description เนาะ ไปดาวน์โหลดเอกสารครับ แล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันดีกว่านะครับ ไปนะครับ วันนี้ถึงคิวของข้อ ยี่สิบสอง ครับ มาเริ่มมาที่ข้อ ยี่สิบสอง ทุกคนครับ ข้อ ยี่สิบสอง ก็บอกว่าถ้าพื้นที่นะครับปิดล้อมด้วยกราฟพาราโบลาเนาะ ย้ำนะครับว่าพาราโบลานะครับ ซึ่งนะครับมีจุดยอดนะครับที่จุดศูนย์ ลบเก้า โอเคไหมนะครับ อ่ะ ข้อนี้มีพาราโบลาเนาะ ย้ำนะครับว่าเป็นพาราโบลาเนาะ แล้วก็มีจุดยอดครับอยู่ที่จุดศูนย์ ลบเก้าเนาะ และแกน x อ่า นะครับ ซึ่งนะครับไอ้พื้นที่ปิดล้อมด้วยกราฟพาราโบลาเนี่ยที่จุดยอดเนี่ยศูนย์ ลบเก้าเนี่ยกับแกน x ครับ มีพื้นที่นะครับเท่ากับเท่าไหร่ มีพื้นที่ก็คือ เก้า ตารางหน่วยครับ โอเคไหมแล้วเขาต้องการอยากจะรู้ว่า แล้วไอ้เจ้าสมการพาราโบลาสมการนี้คือสมการอะไร อ่า โอเคทุกคนครับ เมื่อพูดถึงพื้นที่ใต้เส้นโค้ง เราต้องคิดถึงอะไร คิดถึงการ integrate ในเรื่องแคลคูลัสใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่ integrate ได้เราต้องวาดรูปก่อน เราต้องรู้ว่าพื้นที่ส่วนไหนเนี่ยมันคือส่วนที่ต้องการ integrate นะครับ ฉะนั้นเราต้องมาวาดกราฟพาราโบลาให้ได้ ซึ่งกราฟพาราโบลาเนี่ยนะครับในเรื่องของแคลคูลัสเนี่ยพี่อยากจะเน้น สอง สมการนี้ ซึ่งในในใน part ของภาคตัดกรวยเนี่ยมันจะเป็นสมการที่เป็น สี่ ซี ที่มีโฟกัสด้วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในแคลคูลัสเนี่ยเราไม่ต้องไปจำสมการนั้นก็ได้ แต่ให้น้องจำสองสมการนี้ที่น้องจะต้องรู้นะครับอ่ะสมการพาราโบลารูปแรกนะครับ ซึ่งในในในระดับแคลคูลัสมมปลายเป็นเป็นพื้นฐานนะครับ เราจะเจอแต่พาราโบลาถ้าเขาให้หาพื้นที่พาราโบลานะ มันจะเป็นพื้นที่พาราโบลาแค่หงายหรือไม่ก็คว่ำแค่นั้นเอง โอเคไหมจะไม่มีตะแคงซ้ายตะแคงขวายังไม่มี โอเคไหมนะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับถึงหรืออาจไม่มีเลย ฉะนั้นเวลาน้องเรียนเรื่องแคลคูลัสนะครับ สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือกราฟของพาราโบลาสองรูปแบบต่อไปนี้ต้นครับ ถ้ากราฟพาราโบลาอยู่ในรูปแบบนี้ ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้คือรูปพาราโบลาแบบตอนมต้นใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ เวลาเราจะหาจุดยอดนะ จุดยอดหรือจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนั่นเองเนาะ การจะดูว่ากราฟพาราโบลายังไง หรือว่าความดูตรงไหนนะ ดูหน้า a ใช่ไหม ดูที่สัมประสิทธิ์ที่ a คือถ้า a a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนาะ ถ้า a มากกว่าศูนย์เป็นไงครับ มากกว่าศูนย์อ่ะ ถ้ามากกว่าศูนย์เนาะ กราฟก็จะหงาย ถ้าน้อยกว่าศูนย์กราฟก็จะคว่ำมันเองดู a นั่นเองเนาะ อ่ะ ฉะนั้นทีนี้เราหาจุดยอด จุดยอดหาจากอะไรครับ จุดยอดก็จะคือนะครับ ถ้าอยู่ในรูปนี้เนาะ จุดยอดก็คือลบ b ส่วน สอง เอ แล้วก็ อะไรนะ ซี เอ ซี ใช่ไหมครับ ซี เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วนด้วย ซี เอ อ่าอันนี้พี่ก็เน้นเหมือนกันนะครับในคอร์สติวฟรีหรือว่าในคลิปของพี่ก็จะเน้นให้จำเหมือนกันสำหรับสมการรูปแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะในโอเน็ตออกออกพาราโบลารูปสมการแบบนี้เออโจทย์ต้องการถามค่าต่ำสุดสูงสุดเนาะงั้นน้องคนรู้ไว้นะครับและถ้าเกิดว่านะครับสมการพาราโบลามันอยู่ในรูปแบบนี้ทุกคนครับ ก็คือ a นะครับแล้วก็ x ลบ h เนาะอ่า x ลบ h กำลังสองบวกกับ k เนาะถ้าจัดรูปสมการพาราโบลาอยู่ในรูปแบบนี้แล้ว เราจะได้จุดยอดครับ จุดยอดก็จะคืออะไรเลย จุดยอดก็คือ hk ทันทีเลยโอเคไหมเออฉะนั้นสองสองสมการเนี้ย พี่เน้นว่าให้จำ ให้รู้เลยน้องต้องรู้เดี๋ยวทำโจทย์บ่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เองโอเคไหมอ่ะฉะนั้นข้อนี้ครับเขาบอกว่าพาราโบลารูปนี้มีจุดยอดที่จุดศูนย์ลบเก้านั่นหมายความว่าพี่ก็ได้สมการมาแล้ว งั้นพี่ขอเลือกใช้สมการอีนี้แล้วกันเนาะ อีนี้ปุ๊บแทนปุ๊บ ถ้าแทน h กับ k ไปแล้วเนี่ย h กับ k ในที่นี้คือศูนย์ลบเก้ามันจะติดแค่ตัวแปร a ไงทุกคนถ้าพี่แทนสมการนี้เดี๋ยวสมการมันติดหลายตัวแปรนะครับงั้นเราต้องดูด้วยว่าต้องเลือกสมการไหนซึ่งการจะรู้ว่าจะเลือกสมการไหนดีเนี่ยก็เกิดจากการชำนาญประสบการณ์ในการทำโจทย์เนาะเออนะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อครับ พี่ก็นะครับจะได้ว่าเนาะจุดยอดคือศูนย์ลบเก้าพี่ก็จะได้มา y เท่ากับ a นะครับ h ในนี้คือศูนย์เนาะก็เป็น x ลบศูนย์เนาะกำลังสอง k เป็นลบเก้าก็ลบ k โทษทีครับไม่ใช่ลบ k เนาะลบเก้าอ่ะโอเคเนาะแสดงว่ารูปพาราโบลาก็จะอยู่ในรูปนี้ครับทุกคน y เท่ากับ a x กำลังสองลบกับเก้าโอเคปะ ทีนี้ทุกคนครับเรามาหาจุดตัดแกน x เพื่อจะได้ integrate จริงไหมเออนะครับก็บอกว่าและแกน x ด้วยนะครับแสดงว่าแสดงว่าอ่ะพี่เขียนกราฟคร่าวๆก่อน กราฟอันเนี้ยนะครับกราฟอันเนี้ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันหงายหรือว่าคว่ำแต่เรารู้ว่า เรารู้ว่าอะไรครับเรารู้ว่าจุดนะครับ ต่ำสุดเนี่ยนะครับมันคืออะไรไอ้มันเรารู้ว่าจุดยอดคือจุดอะไรศูนย์ลบเก้า ศูนย์ลบเก้าอยู่ตรงนี้เนาะศูนย์ลบเก้าตึง อ่ะศูนย์ลบเก้าทุกคนครับเมื่อรู้จุดยอดคือศูนย์ลบเก้าเราเดาได้ไหมว่ากราฟมันจะหงายหรือจะคว่ำมันบอกว่าอะไรครับพื้นที่ปิดล้อมที่อยู่ที่จุดยอดศูนย์ลบเก้ากับแกน x ทุกคนครับดูให้ดีนะถ้าสมมติว่าจุดยอดคือศูนย์ลบเก้าถ้าเกิดกราฟเป็นหงายปึ้งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งมันจะไม่ใช่กับแกน x มันจะไม่ตัดแกน x งั้นเราเดาได้เลยว่ามันต้องตัดแกน x งั้นก็เลยรู้ว่าลักษณะกราฟของพาราโบลาต้องหงายแน่ๆอ่าโอเคปะ โอเคปะกราฟพาราโบลาต้องหงายแน่ๆนะครับซึ่ง a ต้องมีค่าเป็นบวกซึ่งดูจาก choice เป็นไงครับ choice ทุกข้อเนี่ยมันมีค่าเป็นบวกหมดเลยเห็นปะตัวเลขหน้า x อะเห็นปะนี่เป็นการเดาได้เลยนี่เป็น trick เล็กๆเหมือนกันเนาะในการเดาได้เลยว่ากราฟหงายหรือว่าคว่ำเพราะเราดูจาก choice แม่งเป็นบวกหมดเลยงั้นกราฟหงายแน่ๆโอเคปะงั้นประเด็นคือเราต้องหาจุดตัดแกน x ตรงนี้ครับ จะได้ไปเข้าสู่ integrate จริงไหมอ่ะงั้นหาจุดตัดแกน x ทุกคนครับพี่ขอขยับมาเขียนข้างๆแล้วกันเนาะ หาจุดตัดแกน x นะครับ อ่ะหาจุดตัดแกน x ทุกคนครับหาจุด ตัดครับแกน x หาจุดตัดแกน x ทำไงนะก็แทน y เป็นศูนย์เนาะแทน y เป็นศูนย์ที่สมการนี้นะทุกคนครับนี่แทน y เป็นศูนย์ตรงสมการนี้นะ หาจุดตัดแกน x ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับเท่ากับ ax กำลังสองลบเก้าเนาะย้ายข้างไหมครับกลายเป็นเก้าส่วนด้วย a นะครับเท่ากับ x กำลังสองนั่นหมายความว่า x เดียวก็คือบวกหรือไม่ก็ลบสามส่วน root a จริงปะอ่าแสดงว่านะครับนี่ไง x มีสองค่านั่นหมายความว่ามันตัดสองจุดไงโอเคปะงั้นมันตัดที่ไหนบ้างตัดที่ x เป็นลบสามส่วน root a นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นลบสามส่วน root a และอีติ่งนี้ก็คือสามส่วน root a ใช่ไหมครับพื้นที่ที่เขาสนใจคือพื้นที่ตรงไหนครับคือพื้นที่ตรงนี้นั่นเองสีม่วงเนาะที่เขาบอกมาพื้นที่สีม่วงตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ครับมีพื้นที่เป็นเก้าตารางเซนติเมตรเอ้ยเก้าตารางหน่วยปะเออเก้าตารางหน่วยนะครับโทษทีอ่ะอันนี้เป็นเก้าตารางหน่วยทุกคนครับอีเนี้ยเก้าตารางหน่วย เก้าตารางหน่วยครับทีนี้ถ้าเป็นทั่วๆไปถ้าเป็นครูทั่วไปหรือแบบฝึกทั่วๆไปหรือหนังสือเนี่ยเวลาเขาเฉลยก็ต้องไปเข้าสู่ integrate จริงไหม integrate ตัวนี้ integrate ฟังก์ชัน y จริงไหมครับแล้วมันอยู่ใต้แกน x ก็ต้องไปใส่ลบ จริงไหมซึ่ง integrate มันยุ่งยากพอ integrate เสร็จแล้วเราเดี๋ยวต้องแทนค่าลงไปด้วยแทน x ด้วยลบสามส่วน root a แล้วก็ x ด้วยสามส่วน root a ใช่ไหมซึ่งมันลำบากและมันช้าสำหรับข้อนี้พี่แนะวิธีที่ทำให้ข้อนี้มันเร็วเนื่องจากข้อนี้เป็นพาราโบลาเต็มรูปพี่เคยลงคอนเทนต์ลงคลิปเกี่ยวกับ แคลคูลัสไปแล้วที่ไม่ต้อง integrate ก็คือรูปพาราโบลาเต็มรูปจริงไหมครับถ้าใครยังไม่ดูพี่จะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสูตรลัดสุดยอดในการคิดพาราโบลาเต็มรูปเลยนะอ่ะลัดครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยนะครับไปเจอพาราโบลาเต็มรูปเนาะอยากต้องการหาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหงายหรือมือหรือคว่ำอะไรทุกคนครับไม่หวั่นใจ เราไม่หวั่นหงายหรือคว่ำเราก็ไม่หวั่นถ้าสมมติว่าอีติ่งตรงนี้นะครับมีฐานเป็น A สมมติเนาะ แล้วก็มีสูงเป็น B สมมติเรารู้ความสูง อ่ะ A นะครับแล้วก็รู้ความสูง B สมมติเนาะ อยากจะหาพื้นที่พาราโบลาเต็มรูปพื้นที่จะคือ สองส่วนสามคูณฐานคูณสูงจบครับทุกคนอีนี้คือสูตรลัด ในการหาพื้นที่พาราโบลาเต็มรูปซึ่งข้อนี้ไม่ต้อง integrate เลยก็ได้โอเคไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะตอนนี้เรารู้พื้นที่พาราโบลาคืออีสีม่วงที่ที่พี่ไฮไลท์เนี่ยมีพื้นที่เป็นเก้างั้นเราเข้าสูตรเลยเรารู้ความยาวฐานกับความยาวสูงไหมอ่ะถ้ายังไม่รู้มาดูนิดนึงเนาะอีตรงนี้แน่นอนครับ จากตรงนี้ไปตรงนี้มันเก้าจริงไหมเพราะว่าอีพิกัดนี้เป็นศูนย์ลบเก้าเนาะแสดงอีตรงนี้สูงเก้า ฐานมันเป็นเท่าไหร่ครับฐานฐานก็เป็นสาม root a บวกกับสาม root a เพราะ e ซีนี้ก็เพิ่มเข้าไปสาม root a อีนี้ก็ถอยไปสาม root a สามส่วนสามส่วน root a เนาะนั่นหมายความว่า e ความฐานนะความฐานความยาวฐานคือ หกส่วน root a จริงไหมจับบวกกันตรงนี้ อ่า งั้นเรารู้ฐานกับสูงเราตั้งเลยครับนั้นเราก็จะได้ว่าเนาะพื้นที่คือเก้าใช่ไหมเก้าคือสองส่วนสามคูณฐานฐานก็คือหกส่วน root a สูงก็คือเก้าครับทุกคนโอเคป่ะตอนนี้เราจะมาคิดหา a ใช่ไหมมาคิดหา a นะครับอ่ะทีนี้เก้าตัดเก้าก่อนติงติงตัดไปเหลือหนึ่งเนาะแล้วก็สามครับตัดหกเหลือสอง สองคูณสองเป็นสี่งั้นตอนนี้เหลือหนึ่งเท่ากับสี่ส่วน root a โอเคป่ะหนึ่งเท่ากับสี่ส่วน root a อ่ะเอาพื้นที่ข้างๆไปเขียนบนแล้วกันเนาะ ตอนนี้เหลืออะไรครับเหลือหนึ่งเท่ากับสี่ส่วน root a งั้นย้ายคูณทะแยง root a ขึ้นไปข้างบนเนาะก็จะกลายเป็นครับจะกลายเป็น root a ก็เท่ากับอะไรครับสี่นั่นเองครับอยากรู้ a เดียว a เดียวก็ยกกำลังสองครับ a เท่ากับสิบหกโอเคป่ะจบแล้วดังนั้นพาราโบลามีสมการเป็น สิบหก x กำลังสองลบเก้าเสร็จครับตอบ choice ข้อไหนตอบ choice ข้อที่เท่าไหร่ครับตอบ choice ข้อที่ห้านั่นเองเนาะเออตอบข้อห้าครับ จบแล้วนี่เป็นไงครับ เห็นปะว่าสูตรลัดหาพื้นที่พาราโบลาเต็มรูปก็ทำให้น้องเร็วขึ้นได้ โอเคปะนะครับเห็นไหมครับเวลาเวลาใครเรียนกับพี่หรือว่าเด็กๆที่ดูในคอร์สเนี่ยนะครับเขาก็จะมีได้เทคนิคอะไรแบบนี้ไปโอเคไม่มีเทคนิคการเดาโจทย์แบบนี้ถ้าน้องสนใจก็มาลุยด้วยกันได้หรือถ้ายังไม่พร้อมก็เนี่ยดูจากคลิปติวฟรีดูจากคอนเทนต์ดูจากคลิปใน YouTube ในเพจนะครับก็ช่วยน้องได้มากในระดับหนึ่งแล้วโอเคป่ะงั้นการทำข้อสอบให้ได้ดีน้องต้องรู้ทริครู้เทคนิคเพิ่มขึ้นจะทำให้น้องเนี่ยทำโจทย์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือพื้นฐานน้องต้องแน่นโอเคป่ะแน่นอนว่าพี่จะเน้นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจไปลงคอร์สได้นะครับขายของอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับไปลุยกันเลยนะครับอ่ะไปดูข้อที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามก็บอกว่าอะไรครับกำหนดให้ S ครับเป็นเซตของหนึ่งถึงสิบโอเคไหมถ้าสุ่มหยิบสมาชิกห้าตัวย้ำนะครับว่าห้าตัว ห้าตัวเท่านั้นเนาะพร้อมกันจากเซต S คือมีอยู่สิบตัวไม่หนึ่งสิบหยิบมาห้าตัวแล้วความน่าจะเป็นทุกคนครับความน่าจะเป็นที่ได้เลขแปดเป็นจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับสองอ่า ความน่าจะเป็นที่ได้เลขแปดมีค่ามากเป็นอันดับสองเนี่ยของสมาชิกห้าตัวนั้นเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่โอเคแน่นอนเพื่อหาความน่าจะเป็นเราต้องสูตรมีสูตรเดียวเลยความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นสูตรมีสูตรเดียวคือ พี อี เท่ากับอะไรนะเท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส จริงไหม สูตรเดียวเลยครับโดยที่ เอ็น อี คืออะไรครับ เอ็น อี คือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจ เอ็น เอส คือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดงั้นเราหา เอ็น เอส ก่อนคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือการที่สุ่มหยิบตัวเลขห้าตัวจากสิบตัวสุ่มหยิบมาไม่ใช่หยิบมาเรียงใช่ไหมถ้าสุ่มหยิบมามันต้องใช้สูตรอะไรครับการเลือกหรือการจัดหมู่ก็คือ combination งั้น เอ็น เอส คืออะไรครับ เอ็น เอส ก็คือมีอยู่สิบเลือกมาห้าเนาะ อ่าสิบเรียกว่าห้าสูตรคืออะไรนะสิบ สูตรคือสิบ fac ส่วนด้วยห้า fac แล้วก็สิบลบห้าได้ห้า fac เนาะแล้วเวลาคิดคิดยังไงนะก็กระจาย สิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกกระจายถึงห้า fac เนาะเพื่อจะจะตัดตัวข้างล่าง อีห้า fac ตัวแรกอ่ะพี่เขียนไว้ห้า fac แล้วก็คูณกับอะไรครับห้าคูณคูณสี่เนาะคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งครับกระจายแบบนี้แล้วตัดห้า fac ทิ้งไปตึงมีอะไรที่ตัดกันอีกได้ครับสี่คูณสองเป็นแปดตัดทิ้ง ห้าคูณสิบไอ้ห้าหารสิบได้สองเนาะแล้วก็สามตัดกับเก้าได้สาม อ่ะเป็นสองคูณสามเป็นหก หก หก สามสิบหก สามสิบหกคูณเจ็ดก็จะได้เท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบสอง ได้ไหมล่ะสำหรับ เอ็น เอส ต่อไป เอ็น อี ทุกคนครับ เอ็น อี ทีนี้ เอ็น อี นี่แหละมันต้องคิดนิดนึงครับบางคนหลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมว่าเอ้ยพี่เป็นยังไงวะนะครับความน่าจะเป็นที่ได้เลขแปดเป็นจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับสองหมายความว่าแบบนี้ทุกคนครับสมมุติว่ามีเลขห้าตัวใช่ปะเออ สมมุติว่าเลขห้าตัวนี้พี่เรียงจากน้อยไปมากแล้วกันโอเคป่ะอ่ะพี่เรียงจากน้อยไปมากตรงนี้ น้อยไปมาก การที่เลขแปดเนี่ยมันจะมากเป็นอันดับสองงั้นมันต้องอยู่ตำแหน่งไหนมันต้องอยู่อีตำแหน่งนี้เลขแปด จริงปะต้องอยู่ตำแหน่งนี้แน่นอนพอมากเป็นอันดับสองมันต้องมีตัวเลขที่มากกว่าแปดคืออะไรครับอีตำแหน่งนี้ก็คือไม่เก้าก็สิบเพราะเราเรียงจากน้อยไปมาก งั้นอีเหลือตำแหน่งนี้นี่เหลือตำแหน่งตรงนี้ตรงนี้เหลือกี่เลขเนี่ยที่เป็นไปได้ก็เหลืออยู่เจ็ดเลขที่เป็นไปได้ไม่รวมแปดไม่รวมเก้าไม่รวมสิบเพราะถ้าเกิดว่ารวมแปดรวมเก้ารวมสิบมันก็จะทำให้แปดไม่ได้มากเป็นอันดับสองเก็ตปะไอ้ตรงที่พี่วงเนี่ยมันจะเหลือแค่ไหนครับมันจะเหลือแค่เจ็ดเลขที่เป็นไปได้เนาะอีตรงเนี้ยเหลือเจ็ดเลข เจ็ดเลขก็คืออะไรบ้างครับคือหนึ่งถึงเจ็ดโอเคปะจะไม่ใช้ พี เจ็ดสาม แต่สุ่มหยิบมาต้องใช้อะไรครับเจ็ดเลือกมาสามตัวเลือกมาใส่ยังไงก็ได้ โอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับฉะนั้นฉะนั้นเราจะได้เป็นอะไรเอ่ยจะได้เป็นเจ็ดเลือกสามเนาะแล้วก็คูณกันอะไรครับเลือกมาคูณกับหนึ่งแล้วคูณกับสองใช่ไหมหนึ่งคือแปดตัวโอเคไหมเจ็ดเลือกสามก็คือเจ็ด fac จริงไหมครับอ่ะเจ็ด fac เจ็ด fac เนาะแล้วก็ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วยสาม fac แล้วก็สี่ fac ลองให้ดีนะครับไม่ใช่เอาไป คิดแบบ permutation นะเราสุ่มเลือกมาโอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับต่อต่อนะครับ ทีนี้ตัดทิ้งใช่ไหมเจ็ด fac ก็คือเจ็ดคูณกับอ่ะเจ็ดคูณหกคูณห้าเนาะคูณสี่ fac ครับส่วนด้วยสาม fac แล้วก็สี่ fac คูณสองเนาะอ่ะสี่ fac ตัดสี่ fac ทิ้งไปสาม fac ได้หกตัดทิ้งครับเหลือเจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้าคูณสองก็ตอบเจ็ดสิบครับทุกคนครับ โอเคไหมได้เจ็ดสิบเนาะงั้นตอนนี้เราได้ พี อี ยังได้แล้วเนาะดังนั้นดังนั้นพี่เขียนอันนั้นข้างบนเนาะความน่าจะเป็นของเราก็คือเจ็ดสิบส่วนด้วยสองร้ อยห้าสิบสอง นั่นเอง ตัดเป็นอย่างต่ำนิดนึงเนาะจะได้ ห้าส่วนสิบแปด ครับ งั้นข้อนี้ตอบ ห้าส่วนสิบแปด โอเคปะข้อควรระวังเนาะทุกคน ไม่ใช้ permutation นะ ต้องใช้ combination เราสุ่มหยิบมา เขาไม่ได้บอกด้วยนะครับ ว่ามาเรียงแต่ความน่าจะเป็นที่ได้เลข แปด มีค่ามากเป็นอันดับ สอง เนาะ เป็นอะไร โอเคปะนะมันดูเหมือนเรียงแต่จริงๆมันไม่ใช่ โอเคเนาะ get ปะ get ปะถ้าใครสงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ หรือจะทักแชทมาถามพี่เป็นการส่วนตัวได้เลยครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูอีกข้อหนึ่งครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับ เป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้ง เขาบอกว่าถ้าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ครับของนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแจกแจงแบบปกติทุกคนครับ ขีดเส้นใต้มีการแจกแจงแบบปกติ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า หมายความว่ามันเป็นไง หมายความว่า ค่าเฉลี่ย ค่ามาตรฐาน ฐานนิยมเท่ากัน โอเคปะถ้ามีแจกแจงปกตินะครับ โอเคไหมเนาะหมายความว่า x bar เท่ากับ median แล้วก็เท่ากับโหมดก็คือฐานนิยม โอเคไหมเขาบอกมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ คือ ห้าสิบห้า คะแนน มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะคือ สิบ ครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ สิบ และทราบพื้นที่ใต้เส้นโค้งดังรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็มีตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น x bar ตรงกลางคือ z เป็นศูนย์ใช่ไหมตรงนี้เนาะตรงกลางค่าเฉลี่ย ถ้าจบมาเป็นคะแนน หกสิบห้า มีพื้นที่เป็น ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เนาะ แล้วก็พื้นที่ที่น้อยกว่าอีตรงค่า x เป็น สี่สิบ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด เขาบอกว่าแล้วจำนวนเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่ได้คะแนนระหว่าง สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนครับ สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบ นะโจทย์ต้องการอยากหาพื้นที่ระหว่าง สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบ ซึ่ง เจ็ดสิบห้า ไอ้สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบ ตรงไหนครับ สี่สิบห้า ก็อยู่ตรงนี้เนาะ สี่สิบห้า ตึง สี่สิบห้า ที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ย และ เจ็ดสิบ ก็เลยไอ้เจ้า หกสิบห้า มาหน่อยหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคืออีตรงเนี้ยทุกคนที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย ตรงเนี้ยมีกี่เปอร์เซ็นต์อ่าทีนี้ทุกคนครับ ข้อนี้ไม่มีตารางให้ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะ สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าพี่เอาไปคำนวณค่ามาตรฐาน ค่ามาตรฐานนะครับ หาได้จากสูตรอะไรนะ ค่ามาตรฐานคือค่า z เนาะ ค่า z หาจาก x ลบกับค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจริงไหม อันนี้คือค่า z ค่า z ใช้เมื่ออะไรครับ เมื่อเอาคะแนนเนี่ยมาแปลงเป็นค่า z เพื่อได้ไปหาพื้นที่ได้มาเขียนที่เส้นโค้งเนาะ ทีนี้ทุกคนครับ ถ้าเรามองดีๆนะทุกคนดูให้ดี พี่เขาเขียนแบบนี้ อีตรง z หกสิบห้า ก่อน อ่ะ z ที่คะแนนเป็น หกสิบห้า พี่คิด z หกสิบห้า นะ z ก็คือ หกสิบห้า เนาะ ลบกับอะไรครับ ลบกับ ห้าสิบห้า ค่าเฉลี่ย หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนคือ สิบ หกสิบห้า ลบ ห้าสิบห้า เป็นเท่าไหร่ เป็น สิบ สิบหารสิบก็เป็น หนึ่ง จริงไหม ค่า z เป็น หนึ่ง โอเคไหม ทีนี้ทุกคนครับ อีตรง สี่สิบห้า อีตรง สี่สิบห้า นะ พี่ก็ลองไปหาค่า z ที่จะได้เท่าไหร่ ลองนะ ตึง ลองหาค่า z นะ ก็จะได้เป็น z เนาะ ก็เท่ากับเอา สี่สิบห้า นะครับ ไปลบกับค่าเฉลี่ย ห้าสิบห้า แล้วหารด้วย สิบ คำตอบก็คือลบหนึ่ง น้องครับเห็นอะไรไหม ค่า z มันคือหนึ่งกับลบหนึ่งซึ่งหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ยพื้นที่เปิดเนี่ยเหมือนกัน โอเคปะพื้นที่เปิดเท่ากันเลยนั่นหมายความว่าอีติ่งตรงนี้ทุกคนครับติ่งตรงนี้ มันก็คือเท่าไหร่ด้วยมันก็คือศูนย์จุดเท่าไหร่ด้วยครับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เลยเพราะอีตรงเนี้ย กับอีตรงเนี้ยค่า z เท่ากัน ค่า z เท่ากันพื้นที่ต้องเท่ากันโอเคไหมงั้นรู้ซีกนี้เนาะต่อไปเหลือซีกนี้ทุกคนครับถ้าวิธีการให้พี่เดานะพี่เดาว่าเดี๋ยวเราหาค่า z แล้ว e ค่า z ที่เจ็ดสิบกับ e ค่า z ที่สี่สิบเดี๋ยวแม่งต้องเท่ากันไม่เชื่อลอง อ่าไม่เชื่อลองงั้นพี่ขอหา z สี่สิบก่อนนะ พี่เอาไปคิดข้างบนแล้วกันเนาะ z สี่สิบ z สี่สิบก็คือเอาสี่สิบลบกับค่าเฉลี่ยคือห้าสิบห้าแล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนคือสิบหารปุ๊บเหลือเท่าไหร่ครับติดลบปะติดลบ หนึ่งจุดห้า เนาะ อ่าทีนี้น้องลองเอาเจ็ดสิบไป เจ็ดสิบไปหาค่า z ต่อ z เนาะก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเอาเจ็ดสิบไปลบออกห้า สิบห้าแล้วหารด้วยสิบเนาะเจ็ดสิบลบห้าสิบห้าได้สิบห้าจริงไหมหารสิบได้ หนึ่งจุดห้า น้องครับเห็นอะไรปะ เห็นไหมว่ามันเท่ากันน่ะค่า z อ่ะ ค่า z มันมันเท่ากันจริงแต่มันต่างแค่เครื่องหมายงั้นพื้นที่ต้องเหมือนกันด้วยนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า e พื้นที่ตรงนี้ e พื้นที่ตรงนี้ที่พี่ไฮไลท์เนี่ย ที่พี่ไฮไลท์สีเหลือง e ตรงนี้สีเหลืองแล้วกันเนาะ e พื้นที่ตรงนี้นะครับกับ e พื้นที่ตรงนี้ เท่ากันจริงไหม นั่นหมายความว่าถ้าพี่อยากจะหาพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเขียวพี่ก็เอาอันนี้เนาะอ่ะพื้นที่เนาะ พื้นที่ที่ต้องการเนาะพื้นที่ที่ต้องการ พี่ก็เอาอะไรครับเอาอีตรงนี้อีตรงนี้ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม เนาะ สามสี่หนึ่งสาม บวกกับอีพื้นที่ตรงนี้จริงไหม แต่พื้นที่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งมันคือ ศูนย์จุดห้า หมดเนี่ยคือ ศูนย์จุดห้า พี่อยากได้พื้นที่สีเขียวพี่เอาพื้นที่ ศูนย์จุดห้า ไปลบออกพื้นที่สีเหลืองจริงไหม ซึ่งพื้นที่สีเหลืองมีพื้นที่เท่าไหร่ครับก็ ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด นั่นเอง อ่ะพี่ก็บวกออกจากเอา ศูนย์จุดห้า ลบออกจาก ศูนย์จุดศูนย์หกหกแปด นั่นเองทุกคนครับ คิดเลขซิได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวคิดเลขเนาะจะได้ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ดสี่ห้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาร้อยคูณก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นตอบช้อยข้อสามทุกคนครับแบบนี้ โอเคปะเห็นไหมโจทย์แต่ละอันเนี่ยมันมีทริคในการเดาเหมือนกันโอเคไหมเดี๋ยวเนี่ยคลิปเนี่ยพี่จะสอนน้องเดาโจทย์มีทริคเสริมให้แน่นอนโอเคไหมถ้าใครสงสัยตรงไหนพี่อธิบายยังไม่เคลียร์เนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือทักแชทมาถามพี่เป็นการส่วนตัวได้เลยโอเคไหมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะดูพี่เฉลยแล้วต้องลองปิดแล้วก็ลองทำเองด้วยนะครับเพื่อเช็คตัวเองว่าเราเนี่ยเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าเลขเนี่ยนะครับ ต้องฝึกทำบ่อยๆต้องฝึกทำให้ตัวเองด้วยเพราะในห้องสอบไม่มีใครไปช่วยน้องโอเคไหมและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยครับแชร์ไว้เรียนซ้ำๆแชร์ไว้ดูซ้ำๆก็ได้เลยโอเคเนาะแล้วเจอกับพี่ใหม่พรุ่งนี้มาลุยข้อที่เท่าไหร่ต่อเนี่ยมาลุยข้อที่ยี่สิบห้าต่อครับโอเควันนี้ bye bye ไปแล้ว bye ครับ bye ครับ bye ครับ